สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาขายของค่ะ ขายทางเฟซทางไลน์ค่ะ วันนี้ก็จะมาลง YouTube นะคะ เผื่อพี่น้องคนไทย คนไทยใหญ่อยากสั่งซื้อค่ะ มีหลายแบบนะคะ ไม่ว่าผักสดของแห้งค่ะ ของ อันนี้ก็คือถั่วเน่านะคะ ถั่วเน่าก็คือถั่วเหลืองค่ะ อันนี้ขายกิโลละ 90 บาทค่ะ ขายกิโลละ 90 บาท มีสองแบบนะคะ มีสองแบบ แบบนี้ก็มีค่ะ แบบนี้ก็มีนะคะ แบบนี้ขายกิโลละ 150 บาทค่ะ กิโล 150 บาทนะคะ มันต่างกันยังไง ก็คืออันนี้จะมีพริกขิง อันนี้ไม่มีนะคะ อันนี้ก็คือกิโลละ 90 บาท อันนี้กิโล 150 บาทค่ะ สนใจสั่งซื้อได้นะคะ มีขายทุกวัน ส่งเคอรี่ให้ค่ะ ส่งเคอรี่ให้ แล้วก็แม่ค้ามีเก็บเงินปลายทางนะคะ มีเก็บเงินปลายทางค่ะ ส่งได้ทั่วประเทศไทยค่ะ ส่งได้ทั่วประเทศไทยค่ะ มีหลากหลาย มีหลายแบบนะคะ สนใจแบบไหนสั่งซื้อเลยค่ะ สั่งซื้อได้ค่ะ แบบนี้ก็มีนะคะ อันนี้ยำกินก็อร่อย ใส่พริกแล้วก็มะเขือเทศแล้วก็หอมแดงค่ะ ยำกินอร่อยนะคะ แบบนี้ ขายซองใหญ่ละ 85 บาทนะคะ แบบนี้ก็มีค่ะ แบบนี้ก็มี แบบนี้ก็ขาย อร่อยนะคะ อันนี้ซองละ 40 บาท สามซอง 100 ขนมแบบนี้ก็มีค่ะ มีหลากหลาย มีทุกแบบนะคะ สนใจแบบไหนก็สั่งซื้อได้ค่ะ ส่งได้ทุกที่ คืออันนี้บอกเลยนะคะ ไทยใหญ่ขาดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นอาหารหลักค่ะ เป็นอาหารหลัก ทำน้ำพริก ทำน้ำแกงก็ต้องใส่นะคะ ต้องใส่ค่ะ ทำมาจากถั่วเหลืองนะคะ ทำจากถั่วเหลือง อร่อยมากเลยค่ะ มีทุกอย่างนะคะ แบบนี้ก็มีนะคะ อันนี้เส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ เส้นก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ อันนี้ขายซองละ 10 บาท แม่ค้ามีเก็บเงินปลายทางนะคะ มีเก็บเงินปลายทาง ส่งได้ทั่วประเทศไทยค่ะ ส่งของทุกวันค่ะ เชียงใหม่ กรุงเทพฯ ส่งได้ทุกที่นะคะ สนใจสั่งซื้อเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะลงเบอร์โทรไว้ แล้วก็เฟซบุ๊ก ทางเฟซบุ๊กได้ก็ขายนะคะ อันนี้ก็มีค่ะ อันนี้ก็เส้นก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวแบบเส้นใหญ่ อันนี้ก็อร่อย อันนี้ขายซองละ 50 บาทค่ะ แบบนี้ก็มีนะคะ อันนี้คือแป้งพม่านะคะ ทาแล้วหน้าเย็น เย็นสบายเลยค่ะ อันนี้กระปุกเล็กค่ะ กระปุกเล็กขายกระปุกละ 40 บาทนะคะ กระปุกใหญ่ก็มีค่ะ กระปุกใหญ่ก็กระปุกละ 60 บาทค่ะ กระปุกละ 60 บาท จะมีสามสีนะคะ สีเขียว สีเหลือง สีชมพูค่ะ อันนี้คือแป้งพม่านะคะ ทาแล้วหน้าเย็นเลยค่ะ กันแดดด้วยนะคะ ทุกคนสนใจก็สั่งซื้อได้ค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคน อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ให้แม่ค้าด้วยค่ะ จะลงคลิปเรื่อยๆ นะคะ บ๊ายบายค่ะ